ใจขังตอนที่ 5 วันนี้มีงานประชุมขุนนาง กษัตริย์แต่ท่านเจ้าคุณก็ไม่พูดเรื่องของหลวงบวร ส่วนเจ้าคุณสิงห์ก็ไม่ได้มีอำนาจว่ากล่าวได้ สิงห์จึงคิดว่าท่านเจ้าคุณน่าจะเป็นพวกเดียวกับหลวงบวร พันแสงมาถามท่านเจ้าคุณว่าทำไมไม่แจ้งจับหลวงบวร แต่ท่านเจ้าคุณให้ไปคุยข้างนอก ท่านเป็นเจ้าเสนาบดีดูแลคงคลัง ไม่ให้ใครคดโกง ท่านเจ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้แค่เข้าใจผิด ไม่มีใครจะก่อกบฏ จริง ๆ ท่านเจ้าคุณก็มีเก็บใต้โต๊ะ ได้เงินจากที่หลวงบวรคนส่งอาวุธ เหลี่ยมนะท่านเจ้าคุณนึกว่าคนดี แถมยังขู่พันแสงคนที่เที่ยงตรงอย่างเจ้า ระวังไปนอนในคุก ท่านเจ้าคุณจากไปพันแสงเข้ามาราดวังโวยวายต่อว่าหลวงบวรว่าท่านจะก่อกบฏ มีอาวุธผิดกฎหมายนอกเมือง และเขามีหลักฐานขนของผิดกฎหมาย แต่ยังไม่สามารถเอาผิดได้ เพราะยังไม่มีหลักฐานว่าหลวงบวรจะก่อกบฏ หลวงบวรขู่เรื่องกฎหมายหมิ่นเบื้องบน และให้นายกจัดการพันแสงพันแสงโดนจับขัง ได้กินข้าวแดงแล้วตู และอีก3 วันจะโดนตัดสินข้อหาอีกที่ เทียนมาบอกชวลาว่าพันแสงถูกจับ ชวลามาหาพันแสง ข้อหาหมิ่นประมาทติดคุก1 ปี เยอะอยู่นะครับ พันแสงบอกถ้าบ้านเมืองมีกฎหมายไม่ทำตามกันข้าอาจถูกขังลืม ชวลาบอกตอนนี้เจ้าคุณสิงห์คงหาทางช่วยพันแสงอยู่ แต่นี้เขาไม่หวัง แม้แต่ท่านเสนาบดียังไม่สามารถช่วยอะไรเขาหมดศรัทธา สงสัยต้องพึ่งป้าเชื่อมจิต 044 ชวลาทำอาหารมาให้พันแสง และเธอก็จะไปสัปดาห์หน้าจะทิ้งพันแสงได้ลงขอรอ ชวลาเอาเทียนหอมมาให้พันแสงบอกลาดวาลา พี่ไลจะมาหาพันแสง แต่เขาไม่ได้ เพราะไม่ได้เป็นมีชวลาออกมาเจอพี่ไลแต่เธอยุ่งเลยขอตัวกลับ จะรีบไปขายหวย พี่ไลขอให้ท่านเจ้าคุณอมรปล่อยตัวพันแสง โดยอ้างว่าที่ต้องปล่อยพันแสง เพราะพันแสงจะแต่งงานกับพี่ไลพันแสงกำลังได้เป็นเขยเสนาบดีกรมวัง ตกทั้งข้าวสารแล้วพระเอกตู แต่พันแสงบอกถ้าให้เขาออกเพราะเหตุผลนี้รอให้เขาขึ้นศาลต่อไปจะดีกว่า พี่ไลพยายามเกลี้ยกล่อม สุดท้ายพี่ไลก็ช่วยพันแสงออกมาได้อยู่ดี พันแสงไม่สามารถขัดคำสั่งได้ จึงจำเป็นต้องแต่งงานกับพี่ไลหากผิดคำพูดก็จะไม่สามารถเติบโตในงานที่ทำได้ เหมือนโดนหลวงบวรเล่นงาน เพราะเขาไม่เคยเฝ้าด่านสำเร็จปล่อยให้พวกพันแสงมาวุ่นวายหมื่นโดนกระทืบอย่างหนักหมื่นกับรับมาที่เรือน ก็เห็นชวลาจับกลุ่มนัดแนะวางแผนอะไรบางอย่าง แถมมีเงินมากมายหมื่นจึงคิดว่าชวลาเป็นคนขโมยมา แถมยังเจอเสบียงเลยรู้ว่าชวลาจะเตรียมหนี ชวลาโดนยึดของทั้งหมด อย่างนี้ต้องรวมตัวประท้วงหมื่นพันว่าที่แผล บนหน้าก็เพราะชวลาไม่ช่วยจัดการพันแสง ในเมื่อตูเจ็บตูก็จะให้มึงเจ็บเหมือนกัน ชวลาโดนเคี่ยน แต่สายหยุดมารับแทนบ่าวไพ่ต่างปกป้องแม่ยิ่งชวลา จู่ก็มีควันประหลาดลอยมาหมื่นปรากฏตัวหมื่นมาช่วยชวลาหมื่นบอกอย่ามายุ่งเขาแค่จะจัดการคนของเขา แต่หมื่นบอกนี่มันคนของตู พันแสงบอกทุกคนจะอยู่ความคุ้มครองของพันแสงหมื่นยังซ่าไม่กลัวพันแสงคูจะทำของใส่หมื่นไม่เชื่องั้นพันแสงทำของใส่แม่งตรงนี้เลยละกันหมื่นโดนทำของใส่ งานนี้จะได้หายซาไม่ไปทำร้ายคนอื่น ชวลามาเดทกับพันแสงหยอกหยอกแค่มาพายเรือเล่นแต่เขินไม่ไหว ชวราพาพันแสงมาดูหิ่งห้อย ถึงท่านจะเป็นแสงสว่างเล็กอาจจะไม่ชนะแต่ในความมืดก็เป็นความหวังของฉัน คมมากชวรา เธอขอเรียกพันแสงว่าคุณพี่ได้ไหม เพราะเธอเคยคิดมาตลอดว่าอยากได้พันแสงเป็นพี่ชายเธอคงจะมีความสุขที่สุด พันแสงตอบตกลง เป็นพี่เป็นน้องก็ดี อารมณ์น้อยใจระพันแสงมาคุยกับพี่ไลเขาไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้จริง ๆ และให้เขาไถ่โทษด้วยวิธีอื่นเถิด พี่ไลถามว่าทำไมแต่งกับน้องไม่ได้ พันแสงบอกเพราะเมียข้าไม่อนุญาต โยนมาที่ชวลา ชวลาหน้าเจือนเอายังไงต่อดี ชวลาส่งสายตา ก็เจ้าเป็นคนห้ามข้าเองนี่ แม่ว่าชวลาจึงโยนให้พันแสง ที่คุณพี่ไม่แต่งงานกับเธอ เพราะคุณพี่รักฉัน พันแสงเลยต้องตามน้ำสวีทหวานต่อหน้าพี่ไล พี่ไลพยายามตั้งสติ พยายามถามเรื่องทั้งคู่ พี่ไม่เคยเข้าหอกับแม่ว่าใช่ไหมค่ะไม่เห็นมีชุดของนาง พันแสงชวลาชะงัก พันแสงพูดอย่างเดียวว่าเขาแต่งงานกับพี่ไลไม่ได้ และเขาไม่ได้รักเธอ จบไปแล้วกับตอนที่ 5 สนุกกันไหม